สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นนะครับ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เซ็ตบวก สิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุดด้วยกันนะครับ ก็จะเน้น DR ห้าสิบสอง Week High เป็นหลักนะครับ นี่ครับ เซ็ตก็เป็นงี้นะ ก็มีการวิ่งขึ้นต่อเนื่องนะ วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วันแล้วครับ หก วันติดต่อกันนะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ แต่ก็ยังคงอยู่ในขาลงว่าอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะ สองร้อย วันอยู่นะ เดี๋ยวด้วย ขอดู สองร้อย วันหน่อย สองร้อย วันเป็นยังไง โอเค โอ้โห <laughs> เป็นขาลงสุดโหดแล้วครับ สองร้อย วันอยู่นู่นเลยฮะ ห่างมากเลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ขอดู ห้าสิบ วันก่อนละกันเนาะ มันอยู่ใกล้ตัวมากกว่านะเนี่ยฮะ เป็นอย่างนี้เนาะ เอ่อ ห้าสิบสอง week high ไทยก็ยังคงมีอยู่ไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ก็เพิ่มขึ้นมานะ ทีละนิดทีละน้อย ที เอฟ จี ก็พักตัวครับ น่าจะมีคน take profit แล้วล่ะ เพราะว่ามันขึ้นมานานนะเนาะ ขึ้นมาแต่เนี้ย สามจุดสี่หก ไปที่ ห้า ก็น่าจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้ง ใช่ไหมฮะ เอ่อ พี เอ็ม ครับ พักตัวครับนะฮะ เอ็น แคป ไปต่อครับ สวยงามฮะ เอ่อ ซี พี เอฟ ก็อยู่ในที่เดิมฮะ Netbay พักตัวครับ ที แอล ไอ ทะลุได้แล้วครับนะฮะ ทุกทางราคาได้เนาะเนี่ยฮะ วอลุ่มมาด้วยนะ สวยงามนะ ที แอล ไอ อ๋อ โชว์ครับ โชว์มีการเปิดแกปแล้วไปต่อนะฮะ เอ๊ะ S คืออะไรเนี่ย split อ่ะ split หนึ่งต่อห้าครับ น่าจะเป็นแตกพาเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะ เอ่อ ดี วี เอท ครับ หุ้ย หุ้นปั่นมาแล้วครับ สวยงามนะครับ จากเท่าไหร่เนี่ย แบบนี้แล้วกันเนาะ ระดับฐานราคาอ้างอิง ศูนย์จุดหก ครับ แล้วก็ปิด หนึ่งจุดศูนย์สี่ ด้วยกันนะฮะ แข็งแรงใช้เล่นนะฮะ นี่ครับ เป็น ห้าสอง week high เนาะ ดู DR ครับ เป็นยังไงบ้าง DR เอส เอ็ม แอล ก็ไม่มีอะไรชัดเจนนะ บาบา แปดสิบ อยู่ในฐานนะ อยู่ในฐานที่อะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีนัยสำคัญนะ ไปตู้ก็ลงครับ บี วาย ดี คอม อ้าว ลงซะงั้นฮะ เปิดกับลงซะงั้น เซียนศูนย์หนึ่งก็อยู่ในฐาน เซียนเทคอยู่ในฐานนะฮะ ดี บี เอส ก็อยู่ในฐาน อี หนึ่ง วี เอฟ เอ็น ก็อยู่ในฐานนะครับ Ferrari อ่ะ พักตัวครับ พักตัวแสดงว่าเป็นฐานราคานี่นะฮะ น่าสนใจนะ หนึ่งจุดห้าห้า นะฮะ เอฟ พี ที วี ก็ไม่มีอะไร เอฟ ยู อี ก็ไม่มีอะไรครับ Gold ศูนย์สาม ก็ยังคงเริ่มลงนะนะ อยู่ใน อยู่ในช่วงของการ take profit ครับ อันนี้เอ้ย แต่ Gold หนึ่งเก้า พักตัวดีนะฮะ พักตัวดีเลยนะ อยู่ในโซน ระหว่างเส้น สิบ วันกับ ยี่สิบ วันนะฮะ น่าสนใจ เอ่อ Hermes อ๋อขึ้นได้ดีครับ ยังคงอยู่ใน follow through นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนะฮะ เอ่อ เอช เค ศูนย์หนึ่ง พักตัวครับ Honda ค่อยๆขึ้นนะ เปิดแก็บและเทแดงมาแต่ก็ ยก high ยก low ไปเรื่อยครับอ๋อไม่เลวนะ Honda เนี่ย ตัว เอช เค ซี อี ก็ อยู่ในฐานนะฮะ เอช เค Tech ก็อยู่ในฐานครับ อินเดียอ่าเริ่ม ถึงแม้ว่าจะแดงแต่ก็อยู่อยู่เหนือฐานเดิมนะ ก็ยังคงสำหรับผมนะยังคงน่าสนใจอยู่นะฮะ อินเดีย เอส จี ก็โอเคเลยเนี่ย เป็นฐานใหม่ที่ที่ดูดีเลยนะฮะ แจ๊บแต่แจ๊บไปแล้วครับ พุ่งขึ้นอย่างสวยงามนะฮะทำ new high มั้งเนี่ย 52 week high เหมือนกันเนาะ Japan ศูนย์หนึ่งครับ Japan หนึ่งหมื่นหนึ่งนะตอนนี้ก็ กำลังจะทดสอบ all time high นะ เจ ดี ขาลงฮะ L'Oreal ครับ นี่ไปแล้วทำ new high ได้แล้วครับ สวยงามมาก L'Oreal เอ่อหลุยส์วิตตองก็ ทำฐานข้างล่างนะฮะ เอ่อเหมยถวนก็ยังเป็นขาลงอยู่เนาะ มิตซูอยู่ในโซน ของการ ทำ double top นะฮะ เอ่อ เอ็ม ยู เอฟ จี ก็อยู่ข้างล่าง เอ็ม ดับเบิลยู จี อ่ะอยู่ในการสร้างฐานนะฮะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ก็อยู่ในการสร้างฐาน NetEase ก็อยู่ในการสร้างฐานนะฮะ แต่ Nintendo ยังคงไปต่อนะครับ โอ้สวยงามนะ จากอะไรเนี่ย ประมาณสัก ผมตีสัก ยี่สิบห้า แล้วกันนะ ไป ยี่สิบเจ็ด ก็ไม่เร็ว น้องฟู อ้าว เปิดกลับลงซะงั้นน้องฟูฮะ เริ่มไม่สวยแล้วเว้ย แต่คงเป็นฐานนี่อยู่นะฮะ ฐานนี่อยู่ ออยลงครับ ผิงอันก็อยู่ในฐานนะครับ กำลังสร้างฐานพักตัวเนาะ แต่ป๊อปมาร์ทนี่เทพฮะ เป็นหุ้นเทพฮะเนี่ยไปต่อฮะ สุดยอดเลยฮะ สุดยอดจริง ซานโนฟี่สร้างฐานนะฮะ เอส ไอ เอ ก็ยังไม่ไปไหนเนาะ ซิงเทลยังเป็นการสร้างฐานนะฮะ น่าสนใจ แข็งแรงดี เอส เอ็ม เอฟ จี ไม่มีอะไรเนาะ ไต้หวันก็ไม่มีอะไร ไต้หวัน เอ ไอ ก็ขึ้นแต่ว่าไม่มีจุดซื้อที่น่าสนใจนะ ไต้หวัน เอส ดี ก็ไม่น่าสนใจ Tencent อ่าย่อกลับมาหาฐานนะฮะไทยเบฟพักตัวครับ ยู บี ก็พักตัว วี ซี บี ก็ลงต่อครับแดงนะฮะ และ Venture ก็ไม่มีอะไรนะ วี เอ็น เอ็ม อยู่ในฐานครับ World ก็ไม่มีอะไรครับ Xiaomi แปดสิบ อืม สร้างฐานนะ แต่ว่าน่าสนใจนะครับ สเต็กอ้าวอยากจะไปต่อซะงั้นนะ สวยงามเลยครับ แข็งแรงมาก China Mobile ไม่มีอะไรครับ อยู่ในฐาน Haier อยู่ในฐานนะครับ เหมยถวนก็อยู่ในฐาน ดี อาร์ ซ้ำๆเนี่ยผมก็งงๆกันนะ นะครับ ไม่มีอะไรครับ ดี อาร์ พวกนี้ ได้ข่าวว่าจะมีการเอา ดี อาร์ เอ็กซ์ มาเทรดในกระดานไทยเวลาไทยนะ ก็คอยดูแล้วกัน น่าจะนั่นแหละ สัปดาห์หน้าๆนั่นแหละครับ ก็ถือว่าดีนะ มีหุ้นนางฟ้าหลายตัวที่ที่มันวิ่งดีของอเมริกานะ ก็อาจจะผมอาจจะมีการเอาเงินไปเข้าเทรดด้วยนะฮะ ดีครับย้ายมาครับ ย้ายมาเวลาเทรดเวลาไทยนี่แหละ ก็น่าจะมีมีมีแหล่งกระจายเงินมากขึ้น เพราะว่าหุ้นที่แข็งแรงและน่าเชื่อถือนะฮะ ผมมองว่าเออหุ้นอเมริกามันก็ก็น่าเชื่อถือมากกว่านะ มันมีมันมีแรงส่งเยอะกว่าครับ ถ้าเราได้เราได้หุ้นตัวเราเป็นเจ้าของหุ้นที่มันมีแรงส่งดีๆ มีมุมแต้มดีก็ได้กำไรงามของหุ้นไทยนะฮะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเดี๋ยวให้ดูหุ้นที่ผมมีนะอ่าเดี๋ยวนะนี่ผมมีตัวนี้นะ เอ็น เค ที ครับก็พักตัวนะ พรินเนี่ยไม่มีอะไรครับ ผมเห็นแล้วเนี่ย เอ้ยวอลลุ่มมาเว้ย ก็เลยเข้าไปนะ อินเดียนะของฝรั่งก็มี Netflix เนี่ย ไปต่อนะ สวยงามครับเอ่อ Spotify พี แอล ที อาร์ ครับ ก็ไปนะ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ volume volume Edge มาตัวนี้ฮะไปนะฮะ สวยงามมากครับ พุ่งดีมากเลยเอ่อ Bros นะฮะ โบนะฮะ Eat Uber ครับ Uber พักตัว เค อาร์ เอ็ม เอ็น ฮะ นี่ครับ กำลังอยู่ในฐานนะครับ เอ็ม เอส ที อาร์ MicroStrategy ครับ ก็ทะลุไปได้ก็ยืนได้ดีฮะ Hood ฮะ ก็ไปต่อครับ แอร์เมดว่าไปแล้วเนาะ อาร์ บี แอล เอ็กซ์ ก็ไปต่อครับนะฮะ Tesla อ่ายังเบรกเพิ่งเบรกฐานมาได้ครับ แต่ว่า ถ้าเติมเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ สองร้อย วันก็เป็นพอดีครับ ชนพอดีนะ เดี๋ยวนะให้ดู สองร้อย นี่ครับ ชนพอดีเลย สองร้อย วัน เป็นแนวต้านเดิมครับ ที่มันชนแล้วมันไม่ผ่านนะ อันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่ ชนแล้วไม่ผ่านนะฮะ ก็จะมีของ ฮ่องกงนะ ผมเปิดที่แอปดามนะครับ แต่ว่า เอ้ย ไม่แอปดาม แอปพายนะ แอปพายนี่มีปัญหาว่าเรื่องของการเนี่ย การทำ ออเดอร์ต่างๆนะมัน มันดูแบบไม่เสถียรนะ เป็นแอปที่ไม่เสถียรมากเลย ผม ผมเลยไม่กล้าเอาเงินเข้าเพิ่มนะ มันมีความเสี่ยง มันเสี่ยงว่าขายไม่ออกนะ ถ้ามันมีจับ จับพลัดจับผลูนะ อ้าว แอปแม่งแฮงขึ้นมานะ ชิบหายเลยนะครับ ผมก็เลยว่า เอาเงินลงน้อยๆก่อนละกัน แต่ว่า หุ้นหลายตัวนะ ผมกำไรดีนะ เช่น เนี่ย สองสี่เก้าแปด นะ สองหนึ่งหนึ่งก็โอเคครับ พักฐานนะ ยี่ซินก็โอเคเลยนะ ไปต่อ นี่เป็นฐานราคา แล้วก็ที่พุ่งแรงวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ตัว Horizon Robotics ครับ ทุนผมอยู่ประมาณนี้นะ ก็ไปต่อได้ดีฮะ พอร์ตเงินในเงินใหญ่สุดในบรรดาที่ลงนะ แต่ก็ เป็นก้อนที่เออคิดเผื่อไว้แล้วถ้าเออถ้า แอปมัน มันล่มยังไงก็ก็ไม่เสียดายมากนะ <laughs> คิดเผื่องี้ เป็น worst case ที่น่าอนาถมากเลยครับนะ ทีนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ